ดูกันเลยค่ะ โจทย์บางข้อก็จะยาว 4บวกด้วย9บวกด้วย4แล้วก็บวกด้วย9เมื่อเช้าคุณครูแนนซี่ นำจดหมายของคุณครูบังออนพรหมบุญมีมาให้คุณครูจิมมี่อ่าน รู้สึกว่า happy มากเลย คุณครูบอกว่า คุณครูจิมมี่อ่ะ ปีนี้คุณครูจิมมี่แกสวยขึ้นมากถ้าเติมไม้เอกเนี่ยหนาวเลยนะเนี่ยแก่สวยขึ้น แต่ไม่มีไม้เอกนะคะไม่มีไม้เอกปีนี้คุณครูจิมมี่แกสวยขึ้นมากเลยฝากขอบคุณที่มีเรื่องเล่าสนุกสนุกให้เด็กๆได้หัวเราะและส่งคะแนน NT ส่งผล NT มาให้ดูด้วยขอบพระคุณคุณครูมากเลยนะคะเดี๋ยวก็จะ นำจดหมาย สแกนปริ้นก๊อปปี้ออกมาแจกๆเพื่อนๆนะคะแล้วก็ ผล NT ก็จะเข้าแฟ้มนะคะ เรียบร้อยยังเอ่ย ไม่เห็นยกมือเลยการยกมือแสดงถึงว่านักเรียนได้คำตอบแล้ว ถ้าคนไหนที่ได้คำตอบก็จะยกมือยกมือถ้ายกหลายๆคนปั๊บก็แสดงว่าโอเคข้อนี้ ก็จะไปสไลด์ต่อไปได้ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ในวงเล็บ40บวกด้วย8ได้เท่าไหร่ผลบวกแล้วก็นำไปบวกด้วย2ไม่ใช่ในวงเล็บเสร็จสับปั๊บตอบเลยนะ เอาศูนย์ไข่เน่าไปกินเถอะแบบนั้นนะ เด็กๆหลายๆโรงเรียนตั้งใจเรียนมากเลย แล้วก็แข่งขันกันคณิตคิดสนุกนี่ไม่มีใครยอมใครเลย หรือ3/3จะยอมเพื่อน ไม่ยอมหัวหน้าบอกเสียงดังลั่นเลย อ้าวต่อไปข้อที่3 99บวกด้วยในวงเล็บ7บวกด้วย1เมื่อเช้าปริ้นเมลของคุณครูนาตยาจิตชื่น มาแล้วก็อ่านแล้วก็มีความสุขอีกแล้ว ขอบคุณคุณครูจิมมี่มากนะคะที่กรุณาส่งใบงานมาให้ทางโรงเรียนของเราได้รับแล้วและก็ พิมพ์ออกมาให้เด็กนักเรียนฝึกทำเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนชั้นประถมปีที่3ทุกปีจะชื่นชอบคุณครูจิมมี่มาก ชมว่าคุณครูจิมมี่สอนเก่ง และก็เข้าใจสามารถทำได้และยังชมว่าคุณครูจิมมี่คุยสนุกสงสัยโม้อะ <laughs> โม้มากกว่า พอถึงชั่วโมงคณิตศาสตร์เด็กๆจะตั้งใจเรียนและตั้งใจทำงานทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะฝึกคิดลองทำแน่ เจ๋ง ส่งไปให้แล้วนะคะคุณครูขาโรงเรียนบ้านนิคมตำบลบ้านนา อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรนั่นเองเด็กๆตั้งใจเรียนกันนะคะคุณครูนำไปให้แล้วส่งแล้ว อ้าวต่อไปข้อที่4ในวงเล็บ14หารด้วย7ได้ผลหารเท่าไหร่นำผลหารนั้นไปคูณ ด้วย6ใครหารยังไม่เป็นมีไหมเนี่ย ใครลืมไปแล้วมีไหม หารนี่ ยากเหรอ ไม่ยากเลย อ้าว ได้คำตอบแล้วนะคะไปข้อที่5เลย108หารด้วย12ครูจิมมี่ครับผมจะไปยากอะไรผมก็เปิดดูสูตรคูณแน่จริงก็ไม่ต้องเปิด
ดูสิดูเจ้าไดโนเสาร์มันมีขายาวยาวชอบใส่คอยึกยัก ไอไอไอ ไม่ต้องอายมาเต้นมารำไดโนเสาร์
ต่อไปข้อที่6ข้อนี้น่าจะผ่านนะ
ดูสิดูเจ้าไดโนเสาร์มันเป็นครึ่งลมมีส่วนสะโพกดุกดิก
345 บวกด้วย 42
ไอไอไอ ไม่ต้องอายมาเต้นระบำไดโนเสาร์
โรงเรียนนิคมสงเคราะห์อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีคุณครูสายรุ้งเด็กๆตั้งใจเรียนกันหรือเปล่าคะ ฝนตกไหมคะสระบุรี
ดูสิดูเจ้าไดโนเสาร์มันใส่พุงอ้วนกลมเต้นระบำฮาวาย
โรงเรียนบ้านสันกลางนาดออำเภอปงจังหวัดพะเยาอนุบาลวังค้อ
ต้องอายมาเต้นระบำไดโนเสาร์
อำเภอวังค้อจังหวัดโอ๊ยไม่ใช่วังค้อค่ะอนุบาลค้อวัง อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรขออภัยมณี คุณครูสุรพินแล้วก็คุณครูเพนแข คงจะสบายดีกันนะคะคุณครูขา อากาศเปลี่ยนมากเลยช่วงนี้อ้าวข้อที่7แล้วค่ะ ในวงเล็บ3คูณด้วย4วงเล็บปิดไว้เอาไปคูณกันแล้วก็บวกด้วย ในวงเล็บ4คูณด้วย5
ตื่นแต่เช้าเราพบกันทุกวันเลย เธอมาเยี่ยมที่หน้าต่างบ้านฉัน ให้ความร้อนส่องแสงให้โลกงดงามดวงอาทิตย์คือชื่อของเธอ ตอนกลางคืนเราพบกันทุกคืนเลย เธอมาเยี่ยมที่หน้าต่างบ้านฉัน กับดวงดาวบนฟ้านับร้อยนับพันดวงจันทร์นั้นคือชื่อของเธอ
เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยไหมใครเรียบร้อยแล้วยกมือ ปลายทางด้วย อ้าวสาวๆยังไม่ได้คำตอบเหรอ ได้แล้วนะคะอ้าวต่อไปข้อที่ 8
ตื่นแต่เช้าเราพบกันทุกวันเลย เธอมาเยี่ยมที่หน้าต่างบ้านฉัน ให้ความร้อนส่องแสงให้โลกงดงามดวงอาทิตย์คือชื่อของเธอ ตอนกลางคืนเราพบกันทุกคืนเลย เธอมาเยี่ยมที่หน้าต่างบ้านฉัน กับดวงดาวบนฟ้านับร้อยนับพันดวงจันทร์นั้นคือชื่อของเธอ
ยากไหมคะ
โผล่ออกมาจากฟ้า
ข้อนี้มีนับด้วยเหรอ มันเป็นการคูณนะเนี่ย
เมื่อเวลาหลังฝน
โอเว่นไปนับอะไรโอเว่น
คือเจ้ารุ้งจอมซน
งง
มีเจ็ดสีสวยงาม
ข้อที่ 9 500ลบด้วย 231
เขียวเหลืองแสดแดงช่างงามตาเหลือเกิน ม่วงครามเงินเขียวเหลืองแสดแดงเจ้ารุ้งมาทักทาย โผล่ออกมาจากฟ้า เมื่อเวลาหลังฝน คือเจ้ารุ้งจอมซน มีเจ็ดสีสวยงาม ม่วงครามเงินเขียวเหลืองแสดแดงช่างงามตาเหลือเกิน ม่วงครามเงินเขียวเหลืองแสดแดงเจ้ารุ้งมาทักทาย
ต่อไปข้อที่10
ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่
ในวงเล็บ8 17 ลบด้วย
กิ่งก้านใบ ดูสวยงามตา
19วงเล็บปิด ได้ผลลบเท่าไหร่นำไปบวก
บ้านของฉันคือป่า
ด้วย 12
สัตว์นานาอาศัยพักพิง หน้าที่ของฉัน นั้นคือ มีดอกผลที่เป็น อาหารให้เราทุกคนได้แบ่งปันกัน ช่วยฟอกอากาศให้โลกเรา ฉันคือต้นไม้เป็นเพื่อนที่ดีของเธอ ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่ กิ่งก้านใบดูสวยงามตา บ้านของฉันคือป่า สัตว์นานา
เรียบร้อยไหมคะได้คำตอบหรือยังเอ่ย
อาศัย และที่ของฉัน
ใครได้คำตอบเลยยกมือ
นั่นคือ มีดอกผลที่เป็น อาหารให้เราทุกคน
อ้าวงั้นไปเลย
ได้แบ่งปันกัน
ไปเฉลยแล้วนะคะ ข้อที่1 4บวกด้วย9บวกด้วย4แล้วก็บวกด้วย9คำตอบก็คือ หลัก10คือเลข2หลักหน่วยคือเลข6ตอบ26ค่ะ ต่อไปข้อที่2ในวงเล็บ40บวกด้วย8ได้เท่าไหร่ไปบวกด้วย2 50ค่ะ ข้อที่3 99บวกด้วยในวงเล็บ7บวกด้วย8ติ้งตอง107ค่ะ ต่อไปข้อที่4ในวงเล็บ14หารด้วย7วงเล็บปิด ได้ผลหารเท่าไหร่นำไปคูณด้วย6คำตอบก็คือ12เก่งมากเลย ต่อไปข้อ5 108หารด้วย12ข้อนี้ไม่น่ามีปัญหาเลขโดดตัวเดียวค่ะ9ต่อไปข้อที่6 345บวกด้วย42คำตอบก็คือ หลักร้อยคือเลข3หลักสิบคือเลข8หลักหน่วยคือเลข7 387ค่ะ ต่อไปข้อที่7 3คูณด้วย4วงเล็บข้างท้ายเนี่ย4คูณด้วย5นำ2วงเล็บ ผลคูณของ2วงเล็บมาบวกกันก็จะได้32ค่ะ ต่อไปข้อที่8 64หารด้วย8ได้ผลหารเท่าไหร่นำไปคูณด้วย3คำตอบก็คือ24ข้อที่9 500ลบด้วย231หลักร้อยคือเลข2หลักสิบคือเลข6หลักหน่วยคือเลข9 269ต่อไปข้อที่10ค่ะ ในวงเล็บ8 87ลบด้วย19ได้ผลลบเท่าไหร่บวกด้วย2หลักหน่วยคือ0หลักสิบคือ7ข้อนี้ตอบ70ค่ะ ใครถูกหมดเลย โชว์โอ้โหหลายคนหลายคน รับไปเลยค่ะ 1,000 คะแนน ใครถูก9ข้อ900คะแนน8ข้อ โอ้กลุ่มนี้เยอะ เท่าไหร่นะ800คะแนน <laughs> อ้าว7ข้อ ไม่มี6ข้อ600คะแนน5ข้อ500คะแนนโอ้โหเส้นยาแดงเลยนะ4ข้อ อุ้ยตายลูกสาว400 3 2 1 0ไม่ถูกสักข้อมีไหมไม่มีต่ำสุด4ลูกสาวต้องตามให้ทันหน่อยนะคะจริงๆแล้วเป็นคนเรียนเก่งนะสับสนอะไรหรือเปล่า อ้าวต่อไป เริ่มเอาจริงแล้วนะ โจทย์ปัญหาการบวก